น้องสาวที่ น้องสาวที่เอาวัวมาขายน้องน้อยบ้านทุ่งศรีบุญยืนตำบลศิลาเพชรโอ้โหเล่แม่เขาเป็นเล่มั่นลูกออกเล่ชัดเลย อ่าลูกสาวด้วยอูยังแจ่ม น้องน้อยจ้า ราคา หมื่นสี่พันห้าร้อย แต่ลูกเนี่ยยังแจ่มครับลูกตัวเมียนะครับหมื่นสี่พันห้าร้อย น่าจะลูกแรกด้วยนะทุกท่านนะ น่าจะลูกแรก แม่เขาเป็นวัว แม่เขาเป็นเล่มั่นเฟรมเล็กสูงประมาณสัก เมตรยี่สิบ แต่ลูกเนี่ยแจ่มลูกตัวเมีย มันจะจูงไปผูกไหนเนี่ยน้อยนะ <laughs> เอา ได้แล้วเลือกที่ตรงนี้ ดูตั้งแต่ ดูตั้งแต่ลงรถยันตรงนี้ดูครับลูกเขาแจ่มจริงนะ หมื่นสี่พันห้าร้อย น้อยลดได้ไหมนี่ ลดได้นิดหน่อยอ่ะ หมื่นสี่พันห้าร้อยคู่ คู่นี้สวยสดสมบูรณ์ อ่ะลองโทรหา น้องน้อยดูนะครับราคานี้เปิดอยู่นะครับ ลูกค้า ลูกค้าหลักของ โอ้โหโอ้โห ของตลาดห้วยทางนี่ก็จะเป็นลูกค้ารายย่อยอันนี้เขียงเนื้อจากบ้าน บ้านเจดีนะครับ ป๋าอึ่ง ป๋าอึ่งบ้านเจดีท่านทำเขียงเนื้อแล้วก็ มา ซื้อวัวแบบนี้สักกี่พันเนี่ยทุกท่าน แบบนี้สักกี่พันแต่ว่า หรือขึ้นหมื่น มีสิทธิ์เนาะ เนื้อตัวดี อ้าว นี่ เขียงซื้อ พี่เท่าไหร่ฮะซื้ออะไร อ๋อซื้อหมื่นสองครับ ให้ราคาดีเลยเพราะว่ามันมันได้เนาะเนื้อตัวมัน โอ้ซื้อหมื่นสอง นี่ ป๋าอึ่งบ้านเจดีสี่แยกบ้านเจดีท่านทำเขียงเนื้ออยู่นั้นท่านใดจะไปอุดหนุนท่านก็เชิญนะครับ อ่า เนี่ย เจ้าของผู้ขายคือท่านนี้ แม่เยี่ยมเลยฮะได้ขายกันแต่เช้า เอาเรียบร้อยเดี๋ยวให้ดูตัวหมื่นสอง เดี๋ยวให้ดูตัวหมื่นสอง แม่วันนี้แสงจ้าแต่เช้าเลยครับหมื่นสองพันบาทไปแล้วนะครับ พี่ชายท่านมา ซื้อวัวไป ตัวนี้งามนะครับแต่ว่าซื้อไป <laughs> ซื้อไปงานดำ ซื้อไปใส่งานดำ เอ่อ เดี๋ยวนี้เวลามีงานมีอะไรก็เจ้าภาพก็มักจะมาหาซื้อวัวเลยเพราะว่าซื้อวัวซื้อควายเลยเพราะว่า ราคามันไม่แพง ราคาไม่แพงนะครับวันนี้ได้ไป น้องทอง แบบนี้ซื้อกี่พัน กี่พัน เจ็ดพัน น้องทองซื้อเจ็ดพันบาทตัวบนกี่พันนะพ่อ ตัวตัวบนเก้าพัน ตัวล่างเจ็ดพัน ทีมงานจากบ้านดอนสบเปือไปเชียงกลางนะครับนี่พ่อทองนี่กับ พ่อทองนี่ก็ เอ่อสนิทสนมมักคุ้นกับพี่ต้อมมาเป็นสิบปีแล้วครับ <laughs> พี่ๆทุกคนเนี่ยสนิทสนมกันมาก ก็ เนี่ย ผมก็บอกมาซื้อเอาเลยเดี๋ยวนี้วัวนะเอารถมาตลาดมาซื้อเอาเลยครับเลือกเอาเลย แล้วแต่เรา อืม อ้าว ตัวนี้เจ็ดพันตัวขึ้นทีหลังแม่ไทยเมือง ตัวข้างบนขึ้นก่อนเป็นบัวลูกผสมหน่อยๆเก้าพัน อืม นะ นี่ลงทองบ้านดอนสเปือท่านเอาไปใส่งานดำ อืม เอาละเรียบร้อยเนี่ยลูกค้าหลักของตลาดห้วยทางก็ได้แบบนี้ครับได้แบบนี้เรื่อยๆ <laughs> พี่วิรัตเสื้อแดงนี่ พี่วิรัตกี่ตัววัว เนี่ยพี่วิรัตนี่เลี้ยงวัวตัวเองสิบกว่าตัวนะครับพ่อเลี้ยงใหญ่เมือง <laughs> พ่อเลี้ยงใหญ่เมืองเชียงกลาง